กลับมาที่ช่วงที่สองของปรับกลยุทธ์นะคะ เมื่อวานนี้ดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ทำให้ราคาทองคำนั้น มีแรงหนุนทำให้ดันกลับมาให้อยู่ในจุดที่สบายใจได้พอสมควรนะคะ แต่ว่าวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่ออีกนิดนึง มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ การดันกลับขึ้นมารอบนี้สบายใจได้แค่ไหน หรือยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ณ จุดที่จะต้องมีการ stop loss อยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญ พูดคุยกันในช่วงนี้ค่ะ กับ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุณรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุณสวัสดีค่ะ
สสวัสดีครับคุณโสภาครับ
ทองคำ rebound กลับขึ้นมาได้มายืนแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหนือกว่าจุดที่เราเคยไว้เป็นแนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า และก็เหนือกว่าจุดที่เราเคยให้ stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ด้วยแต่ว่า rebound กลับขึ้นมามันก็ดูจะไม่ได้มีแรงส่งมากนักณจุดจุดนี้สบายใจได้แค่ไหนคะ
ต้องต้องบอกว่าทองคำยังเป็นขาลงในระยะสั้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเนื่องจากแรงขายเริ่มเบาลงเพราะราคาลงมาค่อนข้างมากแต่ว่าแรงซื้อเนี่ยยังถือว่าไม่ได้มากนัก แต่ว่าที่ดีก็คือราคาสองวันแล้ววันนี้ไม่มีการทำนิวโรหรือสร้างระดับต่ำสุดใหม่ ขณะที่นิวไฮเนี่ยเริ่มมีการทำนิวไฮเหนือวันก่อนหน้าก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ขึ้นมาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ายืนเหนือระดับหนึ่งสองสองแปดได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่ง ถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่าการขยับหรือการดีดตัวน่าจะเป็นในระยะสั้นเนื่องจากดอลลาร์สหรัฐมีแรงเทขายทำกำไรออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนไม่ได้ตอบรับกับตัวเลขเศรษฐกิจเชิงบวกในฝั่งสหรัฐมากนักนะครับแต่ว่าเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในฝั่งสหรัฐที่ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากขึ้นหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการปลดในส่วนของผอ. ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในส่วนของวุฒิสภาของสหรัฐ เป็นคณะกรรมาธิการข่าวกรองของวุฒิสภาสหรัฐ มีการออกมายืนยันว่าประเด็นที่ผอ. ไอ เอ็ม เอฟ กำลังสืบสวนก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีของรอบ ที่ผ่านมาที่มีรัสเซียหนุนหลังจะมีการสืบสวนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ ความเชื่อมั่นในตัวของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถูกบั่นทอนลง และโอกาสที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองจะมีการออกมาตรการโดยผ่านความเห็นชอบจากทางสภาคองเกรสในมาตรการต่างๆเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการลดหย่อนภาษีน่าจะเป็นไปได้ยากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้กดดันดอลลาร์อย่างเดียวยังไปกดดันในส่วนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตัวตลาดหุ้นสหรัฐด้วยก็เลยทำให้มีแรงขายในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงและก็หนุนและก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ครับ
ค่ะ ปัจจัยที่จะช่วยหนุนและช่วยพยุงดูจะมีนัยสำคัญ แต่ว่าต้องต้องติดตามความความยืดเยื้อแค่ไหนนะคะ ถ้าอย่างนั้นณระดับนี้ทำไงดีคะกับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำ
ครับ แนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำยังเป็นลบนะครับแต่ว่าแรงขายเริ่มเบาดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าราคาจะเปลี่ยนจากทิศทางขาลงกลับมาเป็น sideway หรือ sideway down ไหมในระยะสั้นเนี่ยถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจใช้ในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ก็คือระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้า
ค่ะ
หรือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ก็คือระดับต่ำสุดในรอบแปดสัปดาห์ก็คือครั้งที่ราคาลงมาโลและมีการดีดกลับเป็นจุดเข้าเสี่ยงซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าราคามีการขยับหรือมีการดีดตัวขึ้น ยังไม่พ้นในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนเรายังแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพราะเราเชื่อว่าการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงมาอาจจะมีการย่อลงมาเพื่อสะสมแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวของราคาในกรอบไปก่อนจนกว่าราคาจะมีการตั้งฐานหรือย่ำฐานได้ก็อาจจะมีการเข้าค่อยกลับเข้ามาสะสมหรือว่าซื้อเพิ่มแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำเอาไว้ในต้นทุนสูงๆเราก็ยังมองว่าถ้าเกิดบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนราคาผ่านได้ก็สามารถถือต่อไปรอขายที่แนวต้านสำคัญระดับหนึ่งสองสี่ห้าได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ มาดูกันต่อที่ เซ็ต ห้าสิบ Series M ทองคำแม้ว่าจะไม่มี new low แต่ Series M มี new low ทุกวันเลย สาม วันละ ณ ระดับปัจจุบัน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แนะนำยังไงดีคะ จะ short ก็ดูเหมือนจะช้า จะถือ position long ต่อก็ดูจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
ตัว Sensitivity Future นะครับมีสัญญาณหรือแนวโน้มกลับมาเป็นลบค่อนข้างชัดหลังจากสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงขายจนดัชนีมีการปรับฐานลงขณะที่ช่วงเช้าเปิดตลาดของวันนี้ดัชนียังมีการอ่อนตัวลงหรือปรับฐานลงค่อนข้างชัดนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ดัชนีมีการอ่อนลงมาทดสอบแนวรับย่อยก็คือระดับเก้าร้อยแปดสิบหกแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย หากการขยับหรือการ rebound ขึ้นไม่พ้นในส่วนของราคาเปิดของวันนี้หรือระดับสูงสุดของวันนี้ในช่วงเช้าก็คือเก้าเก้าหนึ่งดัชนีมีโอกาสปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อใครที่มีสถานะขายอยู่ก็สามารถถือต่อถ้าการขยับขึ้นในภาคบ่ายไม่พ้นเก้าเก้าหนึ่งนะครับไปรอปิดสถานะที่แนวรับสำคัญระดับเก้าแปดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใครที่มี long position ถ้าดัชนี ยังไม่พ้นระดับดังกล่าวอาจจะต้องลดสถานะซื้อลงรวมถึงพยายามลดสถานะซื้อลงหากหลุดระดับ เก้าแปดหก เพื่อไปพิจารณาเข้าซื้ออีกครั้งในโซนแนวรับ เก้าแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ ในระยะสั้นเนี่ยเราประเมินว่าการอ่อนตัวหรือการปรับฐานหลังจากที่ลงมาแรงสองวันน่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆซึมลงรวมถึงตลาดยังประเมินหรือมองปัจจัยบวกเกี่ยวกับการเปิดเผยตัว จี ดี พี quarter หนึ่งจากสภาสภาพัฒน์ซึ่งน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยหนุน ประกอบกับในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่เริ่มมีแรงหนุนหรือมีการฟื้นตัวขึ้นจากช่วงก่อนหน้าก็อาจจะหนุนในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานก็ทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นลบหรือไม่ได้ลงแรงแต่เนื่องจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมเริ่มกลับมาเป็นลบมากขึ้นก็อาจจะต้องเก็งกำไรในทิศทางขาลงเป็นหลักครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เซฟ ห้าสิบ Series